ยังอยู่แล้วควรทำอะไรดี หัวข้อ รู้กาย ตอนรู้ความเคลื่อนไหวต่างๆ พุทธพจน์ ทำความรู้สึกตัว ในการก้าวในการถอย ในการแลในการเหลียว ในการคู้เข้าในการเหยียดออก ในการใส่เครื่องนุ่งห่มในการฉันการดื่ม ในการเคี้ยวการลิ้ม ในการถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ ในการเดินการยืนการนั่งการหลับการตื่น ในการพูดการนิ่ง ข้อความจากมหาสติปัฏฐานสูตรกายานุปัสสนา สัมปชัญญะปัปพะ ลงมือปฏิบัติ แต่อ้อนแต่ออกเราจะยึดกายอยู่ด้วยความเชื่อว่ากายนี้เป็นเราแน่ๆของเราแน่ๆต่อเมื่อมาฝึกเห็นความไม่เที่ยงของลมหายใจและอิริยาบถ จึงค่อยคลายความเชื่อนั้นลง และมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้สักอย่าง พอฝึกมีสติอยู่กับกายผ่านอิริยาบถต่างๆได้อย่างถูกต้อง กระทั่งร่างกายปรากฏดุจหุ่นกลที่ถูกเราเฝ้าดูจากเบื้องหลัง ก็ขอให้สังเกตว่า จังหวะที่ขยับเปลี่ยนจากอิริยาบถเดิม หันซ้ายแลขวากลอกตาหรือยืดตัวไปต่างๆก็จะเกิดความรู้สึกว่า กิริยานั้นๆเป็นตัวเราในทันที อิริยาบถเดิมที่ถูกดูอยู่หายวับไปแล้ว ดังนั้นแค่รู้อิริยาบถยังไม่พอเราต้องรู้ครอบคลุมไปถึงความเคลื่อนไหวปลีกย่อยต่างๆด้วย เพื่อปิดโอกาสการเกิดอุปาทานว่าตัวเราขยับ แต่ให้ทุกการเคลื่อนไหวเป็นที่ตั้งของการระลึกรู้ว่า ร่างกายขยับ ซึ่งหากทำได้ ก็จะนับว่าเป็นผู้มีความรู้สึกตัวหรือผู้มีสัมปชัญญะตามนิยามของพระพุทธเจ้า เมื่อเริ่มต้นฝึกรู้ความเคลื่อนไหวปลีกย่อยทั้งหลายของกายนั้น นักเจริญสติส่วนใหญ่ จะกำหนดเพ่งเล็งไปยังอวัยวะที่กำลังเคลื่อนไหว เช่น เมื่อยื่นมือไปหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่ม ก็จะตั้งสติอย่างเจาะจงลงไปที่มือหรือแขน จิตจึงรับรู้ได้เพียงในขอบเขตแคบๆแค่มือหรือแขน อันนั้นไม่นับเป็นความรู้สึกตัวที่จะพัฒนาก้าวหน้าขึ้นได้ เพราะตามธรรมชาติของจิตแล้ว เมื่อเพ่งเล็งสิ่งใดย่อมยึดสิ่งนั้น เพ่งมือก็รู้สึกว่านั่นมือของเรา เพ่งแขนก็รู้สึกว่านั่นแขนของเรา เรากำลังยื่นมือไปหยิบแก้วน้ำขึ้นดื่ม ต่อให้ผสมความคิดลงไปว่ามือไม่ใช่เรา แขนไม่ใช่เรา ใจที่มีอาการเพ่งยึดอยู่ ก็บอกตัวเองว่าใช่อยู่ดี แต่หากฝึกมาตามขั้นตอนก็จะไม่พลาด กล่าวคือ มีอิริยาบถเป็นหลักตั้งเสียก่อน จากนั้นจึงค่อยรู้ต่อไปว่า ภายในอิริยาบถนั้นๆ มีอวัยวะใดเคลื่อนไหว เช่นเมื่อนั่งก็รู้ว่านั่ง แล้วค่อยรู้สึกตัวว่า ในท่านั่งนั้นมีการยืดแขนออกไปข้างหน้าเพื่อจับแก้วน้ำ เป็นต้น แม้ขณะพูดคุยกับคนอื่นก็ใช้ฝึกเจริญสติได้ การพูดคุยมักเกิดขึ้นในอิริยาบถนั่งและยืน ปกติคนเรามีสติอยู่กับเรื่องที่อยากพูดอยากฟัง ซึ่งแตกต่างกันกับความรู้สึกตัวในข้อนี้ เพราะเราจะพูดหรือฟังทั้งรู้ว่ากำลังนั่งหรือยืน และนั่นจะนำไปสู่การรู้สึกถึงความต่างระหว่างพูดกับหยุดพูด ระหว่างนิ่งรับฟังอย่างเดียวกับนิ่งแบบอยากพูดต่อ เป็นต้น การฝึกทำความรู้สึกตัวที่ได้ผล จะเหมือนกายใจเริ่มแบ่งแยกจากกัน ตัวหนึ่งแสดงท่าทางกระดุกกระดิก อีกตัวหนึ่งเฝ้าดูเฉยๆ โดยไม่รู้สึกว่าอาการกระดุกกระดิกเป็นตัวตน ถึงจุดนั้นเราจะพบว่าความถือมั่นทั้งภายนอกและภายในยิ่งน้อยลงเรื่อยๆ จิตเริ่มตั้งมั่นแข็งแรง จนอาจเข้าไปรู้เห็นธรรมชาติละเอียดอ่อนที่แต่ก่อนไม่เคยสามารถสัมผัส นับว่าพร้อมกับการเจริญสติขั้นสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่จำกัดแล้ว